สลาม เป็นสลามคุโรมินี่ สลามเลือดด้วย เลิกเรียนแล้ว มาซื้อขนม
อันสามอันนะ
ไม่เอาไปอย่างละไอ้นี่ละลูกอย่างละรสชาติอ่ะ ช็อกโกแลตอันนึงแล้วก็ครีมอันนึง
อันนี้
ชอบอันนี้เหรอ อ่ะเอาไปก็ได้อ่ะ อ่ะเลิกเรียนแล้วมาซื้อขนมซาลาเปาเอาด้วยไหมเนี่ยลูกทำดีๆเดี๋ยวมันแตก แตกแล้วไม่อร่อย เฮ้ยน้องซินขนมสนุปปี้อ่ะ เออ ไปดูสิ อ่ะ ไหนตอนแรกบอกกินซาลาเปา อันนั้นมันไม่ใช่ลูก อันนี้มันต้องไปใส่ในมาม่า ถึงจะอร่อย เออ มันจิ๋ว ลูกชิ้นจิ๋ว เอาลูกชิ้นหมูใช่ไหม ซาลาเปาไม่เอาแล้วตอนแรกบอกจะกินซาลาเปากลายเป็นลูกชิ้นและซาลาเปาฉัน อะไรอ่ะลูก ของเล่นเหรอ น้องหมาใช่ปะ เลี้ยงน้องหมาใช่ไหมอันเนี้ย อ่ะ เป็นของเล่นกระเป๋ามินิอะไรเนี่ยมามาดูซิ
คนอ่ะ
กระเป๋ามินิเพชรคะแบบอ๋อ เป็นกระเป๋าเลี้ยงสัตว์ เออ น้องซีนมามาให้ดูอะไร เล็บคุโรมิด้วยนี่ เป็นเล็บปลอมคุโรมิอ่ะ
ไม่งาม
เนี่ย เล็บปลอม น่ารัก น่ารักนะเนี่ย น่ารักไหม เล็บปลอม สลาม เป็นสลามคุโรมินี่ สลามเลือดด้วย เนี่ย เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย เป็นสลามถุงเลือด ไปดูหมึกกรุบให้พี่เซียนสิ ไปดูช่องหมึกกรุบสิ มีหมึกกรุบไหม ไหนดูสิ มีอะไรให้พี่เซียนบ้าง โอ้ว้าว มีแต่หมึกกรุบสีแดงไม่มีหมึกกรุบสีส้ม ได้อะไรบ้างมาให้หม่าม้าดูก่อนได้อะไรบ้าง มีอะไรบ้าง หมึกกรุบ คุกกี้ ลูกชิ้น แล้วก็อะไร
โอซูโม่
คุกกี้ ซูโม่ อ่า ไปจ่ายเงินกลับบ้าน
หนึ่ง
มี all member นะคะ กด all member อ่ากดโอเค โอ้เก่งมาก อุ้ย อุ้ย
ร้อน
ร้อนไป หายร้อนยัง อุ้ย บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่อง zianzin ด้วยนะคะ พี่เซียนไปไหนลูก วันนี้พี่เซียนไปแข่ง crossword พี่เซียนไปแข่ง crossword ยังไม่กลับ
พาสเวิร์ด
กลับกี่โมงก็ไม่รู้ <laughs> พี่เซียนช่วงนี้ยุ่ง ขึ้นมหนึ่งแล้วยุ่งยุ่ง ไม่ได้ถ่ายโค้งถ่ายคลิปเลยพี่เซียนเนี่ย
อย่าไปคงอย่าไปเครียด
อย่าไปโคงอย่าไปเครียด
คงอย่าไปเครียด
<laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ กดติดตามช่องพี่เซียนกับน้องซินด้วยนะคะ สู้ๆป๊าป๊าขับรถมารับน้องซินนี่
สู้
สู้
อย่าไปคงอย่าไปเครียด
ๆ อย่าไปคง อย่าไปเครียด บ๊ายบาย อ้ำอีกลูกหนึ่ง งับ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  วันนี้ไม่ได้ไปฟลามิงโก้น้องซินบอกว่าจะไปร้านทุกอย่างสิบบาท ป๊าบอกว่าเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไป <laughs> พอเพิ่งซื้อมาเองป้อนมาม่าเหรออะ ป้อนใคร
อย่าไปคงอย่าไปเครียด
อื ม อร่อย เดี๋ยวมาม่าพาไปทุกอย่างสิบบาทที่นี่ดีกว่า
หมูเป็นไรอะทำไม
น้องซินมาร์เก็ตวิลเลจน่ะ
ทำไมหมูตายแล้ว หมูตุยแล้วเนี่ย
อืมหมดตุยเลย โอเค ไปไหมไปร้านทุกอย่างสิบบาทมาร์เก็ตวิลเลจไหม
ไป ไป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 
ฮะ เดี๋ยวมาพาน้องซินไปถ่ายคลิปนะ ทุกอย่างร้านทุกอย่างสิบบาทในในห้างเนาะ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูนะคะ บ๊ายบาย
จ้า แม่จ๋า
อย่าไปคงอย่าไปเครียด